ข้างหลังผมนี่คือแบรนด์ Toyota ครับ วันนี้ผมมาในรูปแบบของกระบะ สี่ ประตูครับผม สองคันนี้เป็นสายพันธุ์ไม่เป็นสายพันธุ์มาจากรถแบรนด์หนึ่งของญี่ปุ่น ทั้ง สอง ตัวนี้ครับผมเครื่องยนต์เดียวกันหมดเลยครับ เครื่องยนต์ สอง จี ดี รวมถึงอยู่ที่อยู่ใน Fortuner ก็เป็น สอง จี ดี เหมือนกัน กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับเข้าสู่ Perfect Car Channel อีกแล้วนะครับ พบกับปักผู้ดำเนินรายการ คุณหมีใจดีคนเดิมครับ ใครสนใจเดินมาหาได้ราซานแปดสิบเจ็ด ถ้าคิดว่าเดินละไกลนั่งรถมาก็ได้ครับพี่หยอกหยอกหยอก ครับ ที่อยู่ด้านหลังผมครับผมบอกเลย สอง คันนี้เป็นสายพันธุ์ไม่เป็นสายพันธุ์มาจากรถแบรนด์หนึ่งของญี่ปุ่น ข้างหลังผมนี่คือแบรนด์ Toyota ครับ วันนี้ผมมาในรูปแบบของกระบะ สี่ ประตูครับผมมา สอง คัน สีขาวมุกทั้งคู่เลยครับผมคันที่อยู่ด้านซ้ายของคุณผู้ชมหรือด้านขวามือของผมเนี่ยเป็นเจ้า Toyota สองจุดสี่ G G Rocco อ่าส่วนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมหรือขวามือของคุณผู้ชมเนี่ยเป็น สองจุดสี่ E Plus นะครับผมเป็น สี่ ประตูเหมือนกันนะครับผมก็ทั้ง สอง ตัวนี้ครับผมเครื่องยนต์เดียวกันหมดเลยครับ เครื่องยนต์ สอง จี ดี รวมถึงอยู่ที่อยู่ใน Fortuner ก็เป็น สอง จี ดี เหมือนกัน แรงแต่ว่าแรงม้า สองจุดสี่ จะคันนี้นะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมเป็นโซ่ timing แล้วไม่มีสายพานแล้ว ดูแลง่ายไม่จุกจิกครับผมต้องบอกว่า Toyota เป็นแบรนด์ที่ผมชอบพูดติดปากว่าเป็นแบรนด์ที่ใช้แล้วรวยครับ ข้อดีคือศูนย์บริการมีเยอะและ take care ได้ดีมากๆ อะไหล่ถูกสามารถทดแทนกันได้ทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะอ่าโปรดิวเซอร์มันยิ้มแล้ว มันกลัวจะออกนอกเรื่องไปไกลเดี๋ยวผมเข้าเรื่องต่อดีกว่าครับ ครับอ่ะที่อยู่ด้านขวาผมก่อนเลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวให้เปรียบเทียบถึงให้เห็นความแตกต่างก่อนเลยแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว E Plus ขึ้นไปเนี่ย ไฟหน้าเนี่ย มันจะเป็น แอล อี ดี อาร์โครับ มี Signature Light เป็นไฟ แอล อี ดี และก็มีไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ เหมือนกันเลยนะ คือมันมีหลายเกรดรุ่นมากกระบะ สี่ ประตูนะ มี J J Plus E E Plus G แล้วก็ค่อยขยับไปเป็น Rocco อย่างเงี้ยครับผม แต่ Rocco มันจะมี สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด วันนี้ผมเอา สองจุดสี่ มา เพราะว่ามันเครื่องยนต์เดียวกัน แล้วก็segment มันใกล้เคียงกันครับ อ่า ออปชันเนี่ยจะต่างกันภายนอกนิดนึง แล้วก็ภายในนิดหน่อย ก็อย่างภายนอกเนี่ยครับผมก็ อ่ามีที่เห็นแตกต่างกันเลยนะ มีตัวกระจังหน้า ถ้าเนี่ยเป็น Rocco มันจะเป็นสีเอาเป็น metallic สีสีอ่าสีเทา และดูตรงไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกจะเป็นลาย piano black เห็นไหมสีดำๆแล้วก็ตัวด้านล่างตรงด้านล่างป้ายทะเบียนอะตรงตัวคิ้วกันชนตรงเนี้ย อ่ะเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบ metallic ในขณะที่ตัว E Plus เนี่ยตัวไฟตัดหมอกจะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็จะไม่มีตัวคิ้วกันชนทางด้านล่างมาให้นะครับผมอันนี้คือข้อแตกต่างของภายนอกนะ บอกเลยแพงทั้งคู่ครับตอนขายป้ายแดงเกือบขึ้นล้านทั้งคู่วันนี้แปดแสนกว่าๆอันนี้เกือบล้านเลยผมจำได้อ่ะมาค่อยๆเข้ามาแต่ยังไม่ต้องเข้ามาอันนี้ส่วนของด้านข้างครับก็เห็นความชัดเจนครับคือ Rocco มันเป็นตัวเรียกว่าเป็นกระบะตัว ตัวสูงสุดของ Toyota อยู่แล้วของ Revo มันก็จะเป็นตัวที่แต่งมานะ อ่ะอย่างอันนี้ก็ครอบกระจกมองข้างเป็นแบบอ่าตัวสีดำเป็น piano black ส่วนอันนี้ครับผมมันก็เป็นในส่วนของ ตัวโครเมียมแต่กระจกเดียวกันครับผมแตกต่างกันแค่ตรงสีทั้งนั้นแล้วก็ตัวยางครับผมคือเอาง่ายๆนะคอนเซปต์ของเขาเลย Rocco คือแกร่งลูลุยดุดันเป็นความเป็นสปอร์ตครับผมก็มีในเรื่องของล้อแม็กที่เป็นสีดำมียางเป็นแบบ เอ ที มาให้นะรถสองคันนี้ปีใหม่ๆหมดเลยนะครับพี่ปีใหม่ๆปีสิบแปด สิบเก้ากันหมดเลยนะครับใครสนใจมาดูได้ในไม่ต้องมาดูนี่ก็ได้แต่มาก็ดีเอาง่ายๆดูในเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านบนคุณชอบคุณกดดูกันได้เลยนะในนั้นจะมีแบบละเอียดหมดเลยครับผมขอเริ่มจากตัว Rocco ก่อนเลยละกันก็มีตัวคิ้วกันสาดมาให้นะครับผมมีคิ้วกันสาดเป็นลายแบบคาร์บอน Kevlar มาให้ อ่ะ คันนี้ก็มีแต่งมานิดหน่อย แต่จริงๆผมว่า อยากให้เป็นสปอร์ตอยากให้เป็นกันสาดเรียบๆมันจะดู match มากกว่า ความคิดส่วนตัวนะแต่เรียกว่าแล้วแต่รสนิยมของคนใช้รถได้เลยครับมีคิ้วตกแต่งนี่ตรงอ่าบังโคลนด้านหน้ามาให้มือเปิดจะเป็นสีดำเป็นสี piano black มาให้จากโรงงานเลยครับแต่วันนี้เขาใส่เบ้ากันรอยที่เป็นแบบโครเมียมสแตนเลสมาให้นะแล้วก็อันนี้ซื้อตกแต่งเพิ่มเติมแน่นอนครับผมสำหรับคิ้วชายประตูข้างอันนี้นะ เปิดดูภายในครับ ตัว Rocco จะเน้นในเรื่องของอารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากกว่าครับผมอ่ะอันนี้ก็ให้เห็นนะ รถปีสิบเก้านะ ได้เกียร์ออโต้นะจ๊ะ ได้เกียร์ออโต้มี Sequential Shift ให้เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ตามเรียกว่าได้ตามใจฉันเลยมี Eco Mode Power Mode ให้คุณเลือกได้ด้วยนะครับผมคุณต้องการขับรถในรูปแบบโหมดไหนมี Air Digital Air Auto เหมือนใน Fortuner เลยครับผม แอร์เหมือน Fortuner หน้าจอเหมือน Fortuner ครับผมบอกเลยใช้งานดีใช้งานสบายมากๆเลยครับ ใครที่ชอบเรื่องของความหรูหรานะใครญาติกล้องดูข้างบนหน่อยนิดนึงตรงกระจกมองหลังครับ อันนี้เป็นกล้องติดตั้งมาจากของ Toyota Motor Thailand ประเทศไทยแท้ๆนะครับผมแท้ๆมูลค่าหมื่นกว่าบาทนะตอนผมขายอยู่เนี่ยหมื่นกว่าบาทเลยใครอยากเอากล้องตัวนี้นะ แต่อันนี้เราให้กับคุณไปทั้งนั้นเลยครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านท้าย ก็อย่างที่ผมบอกมันในเรื่องของความสปอร์ต เปิดเปิดไวปิดไว เดี๋ยวนานๆ เดี๋ยวนานไปอีก ครับ สิ่งที่อยู่ด้านหลังตรงนี้คือ sport bar ครับ จะเป็น sport bar สีเทาตัดอาแซมกับสี metallic ก็ต้องบอกว่าใครเคยมีรถแบบนี้อยู่ผมแนะนำในเรื่องของการดูแลรักษาห้ามเอาน้ำยานะ ห้ามเอาน้ำยาขัดสีชุบผ้ามาขัดเลยนะ ไม่งั้นเน่าเละเลยนะครับผม ใครมีอยู่เคยใช้เคยผิดพลาดคงน่าจะรู้มาแล้ว แต่ไม่มีอย่างนั้นแน่นอน Perfect ไม่มีครับ sport bar สวยๆ เดิมๆหมดเลยครับ คุณภาพสี่ร้อยเต็มร้อยเลยพี่ไม่มีหักเลย สติกเกอร์ความเป็น Rocco บ่งบอกติดไว้อยู่ เบลด้านหลังแบบโครเมียมตัวนี้อ่า ชอบชิงชอบ เล่นได้พี่ ไม่ได้มีมายากลนะ <laughs> นิ้วก็ไม่ได้แข็งแรง คือมีตัวผ่อนแรงมาให้ครับผมผมรีวิวไว้แล้วไปแล้วแต่นี้เปิดดูให้ดูอีกทีแล้วกัน เนี่ยมีตัวผ่อนแรงอยู่เห็นไหมเนี่ยตัวสายติดเข้าไป อันนี้เป็นตัวผ่อนแรงของตัวกระบะตัวนี้ครับผมใช้ง่าย เปิดง่ายปิดง่ายครับผม liner เป็น liner แท้ๆมาจาก Toyota Motor Thailand ประเทศไทยนะครับผม ใครสนใจมาดูมาจับจองกันได้พี่ราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบ สองแสน นะครับผมคันนี้ แปดแสนกว่าบาทเอง รีวิวไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วต่อกันด้วยตัว E Plus ละกันครับผม E Plus คันนี้จะเป็นรถสเปค standard เน้นใช้งานครับ ก็ต้องบอกว่า Rocco มันสวยกว่า แต่ก็ต้องบอกว่า Rocco มันราคาสูงกว่า E Plus ไม่ได้บอกว่าไม่ดี ออปชันบางตัวผมก็แทบไม่ได้ใช้เลย ถ้าเอาจริงๆเรียกว่าไม่ได้เอ็นเอียงนะ เอาจริงๆผมไม่ค่อยชอบเสียเงินเยอะมากเท่าไหร่ บางตัวผมไม่ได้ใช้อ่ะพี่ผมชอบแบบเรียบๆ ผมเป็นคนชอบอะไรที่แบบเรียบๆ แต่ดูแล้วมีเสน่ห์ ดูแล้วน่าค้นหา ไฟหน้าเหมือนกันเลยพี่ ดูดุดัน ดูมีเสน่ห์อ่ะ ไฟหน้าโคมสวยๆ แถมอันนี้เพิ่มในมุมมองของผมนะ มันเพิ่มเรื่องของความหรูหรา ความเป็นแบบ ไม่ได้สปอร์ต แต่ก็ดูแบบดูแบบ luxury นิดนึง มีกลิ่นอายนิดๆมานิดนึงครับผม ไฟตัดหมอกก็มีให้ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็ก standard ครับ เป็นยาง เอ ที ให้ครับ คิ้วอ่าโทษครับ ตัวในส่วนของอ่าชายบันไดด้านข้างก็มีมาให้เหมือนกัน จากภายนอกที่เห็นแตกต่างก็คือไม่มี sport bar ตรงด้านท้ายมาให้กันสาดอันเนี้ยผมชอบกันสาดอย่างนี้ อ่ะ ตัวนี้นะ ชอบกันสาดอย่างนี้ กันสาดศูนย์เดิมๆเท่ๆนะ ผมชอบเนื้อพลาสติกมันดูโอเคดี เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันครับผมภายในทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่จะแตกต่างกันตรงออปชันนิดนึงนะ จะแตกต่างกันตรงออปชันนิดหน่อย ซึ่งอันนี้ก็เป็น sequential shift สามารถปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ตามใจฉันได้เหมือนกัน Eco Mode มีให้เหมือนกันนะครับผม แต่ก็มีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ นิดนึงนะ แต่แอร์ก็ไม่ได้เป็นแอร์ออโต้เหมือน Rocco นะ เป็นแอร์มือหมุนให้ มันจะมีถ้าเกิดอยากได้ออปชันเพิ่มกว่านี้มันต้องเป็นเกรดรุ่น G ซึ่งเกรดรุ่น G เนี่ยก็จะมีแอร์หลัง มีเน แล้วก็มีอ่าแอร์ออโต้มาให้ สาม จุด แต่เอาจริงๆใช้ E Plus ก็เพียงพอแล้ว สาม สาม จุดนั้นผมไม่ค่อยเห็นความจำเป็นในมุมมองของผมนะ กับราคาตัวรถที่เพิ่ม Liner ด้านหลังของแท้เหมือนกันครับ กันชนด้านท้ายของแท้จากศูนย์มาให้เหมือนกัน แต่อันนี้ไม่มีตัวผ่อนแรงมาให้นะ อันนี้จะ น้ำหนักน้ำหนักฝากระโปรงท้ายค่อนข้างหนักนิดนึง ไม่หนักหรอก มันเป็นสเปค standard ของของตัวกระบะนี่เลยแหละ แต่ไม่มี sport bar ด้านท้ายมาให้ ก็ดูเป็นกระบะเดิมๆที่น่าใช้งาน น่าจับจองครับผม มือเปิดประตูถ้าเป็น Rocco เป็นสีดำเอาอันนี้เป็นแบบโครเมียม โดยรวมผมว่าดีคนละแบบนะ อันนี้ก็ราคาประหยัดหน่อย ดูเรียบๆอ่ะดูกันดูเน้นลุยๆเท่ๆ ก็อาจจะแบบเป็นนายหัว หรือว่าอาจจะเป็นแบบ เฮียเฮียเจ้าของไร่เจ้าของรีสอร์ทอะไรอย่างนี้หน่อย ก็แบบดีทั้งคู่ครับ เลือกได้ทั้งคู่ เรียกว่า หนึ่ง ตามตังครับผมตามงบที่เตรียม ส่วน สอง เลือกตามสไตล์นิยมได้เลย ใครผู้ใหญ่หน่อยส่วนมากผู้ใหญ่ก็ชอบอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดดูอาจจะดูเฮลเฮลหน่อย หรือว่าวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย หรือว่าสปอร์ตสปอร์ตหน่อยก็จะเป็น Rocco ทางด้านดูนครับผม ใครสนใจมาได้นะพี่ Perfect Car ราซาน แปดสิบเจ็ด เดินทางมาบอกมาหาปักได้เลยนะครับผมเดี๋ยวปักจัดให้ บอกเลยเรื่อง Toyota มาเลยไว้ใจได้เรื่อง Honda มาเลยชอบครับ เอาจริงไม่ได้ทุกคันแหละ ใช่ครับผม วันนี้ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ